สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงที่วัดดอนใหญ่แล้วนะคะ มาถึงเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ก็กำลังจะไป ไหว้ ท้าวเวสสุวรรณ กำลังจะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณค่ะ
ไปไปไปเข้ากันเลย
ตอนนี้เราก็จะไปไหว้พระข้างในก่อนนะคะพี่ๆค่ะ มาเลยค่ะ
รวย100 ปี
ตอนนี้เราก็สิมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณโนเนาะ
สาธุโมทนาบุญด้วยนะครับ เรียนเชิญจ้ะ
มาแก้บนพี่น้อง แก้บนก็สิเป็น
นะครับ ร่วมทำบุญ ของสวยก็เลยก่อน ครับผม นะครับ เราจะสร้าง ลานปฏิบัติธรรม ชมเลยจากตัวกราบขอพรนะครับ พระมงคลเมตตากราบไหว้บูชาสักการะเป็นทานบารมี ให้มีโอกาสเดินทางมาในสถานลานมงคลของวัดดอนใหญ่
สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดวัดดอนใหญ่แล้วเนาะ ลานพญานาคนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน ข้างในสวยมาก
โต๊ะสีน้ำเงินทาน
ตอนนี้ก็จะเข้า พาเข้าไปดูข้างในนะคะ สวยมากพี่ๆค่ะ
ไป
ไปเลย มีน้ำด้วยนะ นี่ค่ะพี่ๆค่ะ สมกับเป็นวังพญานาคค่ะ
โอ้
น้ำเป็นสีเขียวเลยค่ะพี่ๆค่ะ สีเขียวสวยมาก นู่นถ่ายไปนู่น สวยมากเลย
สวยเนาะ บรรยากาศโคตรดีเลยอะ พี่น้อง
สวยมากค่ะ ตอนนี้คนกำลังเยอะนะคะพี่ๆค่ะ คนเยอะมาก กำลังมาเลย
ตอนนี้คนกำลังหลายเนาะ
แม่น
ตอนนี้คนกำลังหลายพี่น้องเอ้ย เบิ่ง โอ้ บรรยากาศ โอ้ ข้างหลังก็ได้ ผู้ใดต้องการพี่น้องเอ้ย จะมาเที่ยวมาชมพี่น้อง มาไหว้บูชาพระเจ้านาคีศรีตระกูลพี่น้อง มาได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ ที่วัดดอนใหญ่ คลอง 8 อำเภอลำลูกกา มาได้พี่ๆ ครับ
สวยมาก
สวยเนาะ
สวยมาก
สวยจริงๆ ด้วย
สวยมากทุกคน ເອົາ ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ທີ່ນີ້
โอ้
ຮອດແລ້ວເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ງາມແຮງ คืองามแฮง ตอนมาตอนนั้นบ่ทันแล้วเนาะ ตอนนี้แล้ว
สวยดีพี่น้องเอ้ย
งามแฮงพี่น้อง
บรรยากาศโคตร
นี่คือพญานาค
<laughs>
พญานาค
พญานาค
เดี๋ยวเราจะพาไปดูพญานาคบ้องแบ้วกันนะคะพี่
<laughs> พญานาคหยัง พญานาค
พญานาคบ้องแบ้ว นี่ค่ะพี่ๆ มาทางนี้เลย หนูจะพามาดูพญานาคบ้องแบ้ว
ไป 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 พญานาคหยัง พญานาคบ้องแบ้ว โอ้ พี่น้อง สวยอีหลีพี่น้องเอ้ย โคตรเลย
นี่ค่ะพี่ๆ ขา เป็นพญานาคบ้องแบ้วนะคะ <laughs> สวยมาก ตอนนั้นเรามามันมีแค่ตัวเดียว ตอนนี้มามีลูกน้อยด้วย อุ๊ย นี่ นี่ ระวังเหยียบนะ สวยมาก สวยมาก หน้าตาจิ้มลิ้มมาก